กลายเป็นประเด็นร้อนแรงในโลกออนไลน์ในขณะนี้ ภายหลังจากทางด้าน เฟซบุ๊ก เพจ อีซอขยี้ข่าวสาม ได้ออกมาโพสต์เรื่องร้องเรียนของผู้ปกครองหลังมีลูกหลานในโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดลพบุรีถูกผอ.โรงเรียนลวนลามและกระทำอนาจารกว่า สามสิบ คน โดยได้ระบุว่าเด็กนักเรียนหญิง สามสิบ คนที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดลพบุรีถูกผอ.โรงเรียนลวนลามและกระทำอนาจารตอนนี้ผู้ปกครองกำลังรวมตัวพาเด็กไปแจ้งความที่สภ.ชัยบาดาล เบื้องต้นทราบว่าเด็กนักเรียนหญิงที่ถูกลวนลามนั้นเป็นนักเรียนชั้นม สอง ซึ่งลักษณะการถูกลวนลามก็แตกต่างกันออกไป โดยผู้ปกครองอยู่ระหว่างการเข้าพูดคุยและเตรียมตัวรวมเข้าแจ้งความในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ต่อมาทางด้านนางสโหนเปิดเผยว่าเรื่องเกิดขึ้นมานานแล้วจนลูกหลานที่ถูกผอ.ลวนลามจะไม่ไปเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้กันแล้วทำให้ผู้ปกครองเค้นสอบถามจนยอมเล่าให้ฟังว่าถูกผอ.ลวนลามในหลายรูปแบบ เวลาหลังเลิกเรียนบ้าง เวลาขณะแต่งตัวเตรียมการแสดงรำบ้าง ทำให้นักเรียนอับอาย ผู้ปกครองจึงมารวมตัวกันเพื่อแจ้งความ และขอให้เขตพื้นที่การศึกษาสั่งย้ายผอ.ออกจากพื้นที่เพื่อเยียวยานักเรียนและเพื่อความโปร่งใสในการสอบสวน ต่อมานายกองตรีภานุพงศ์สิรินายอำเภอชัยบาดาลได้มาพบคณะผู้ปกครองและนักเรียนที่สภ.ชัยบาดาล เบื้องต้นได้สอบสวนผู้ปกครองไว้ก่อน ส่วนของนักเรียนเนื่องจากเป็นเด็กจะสอบสวนพร้อมกับทีมสหวิชาชีพที่สำนักงานอัยการจังหวัดอีกครั้งในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ซึ่งขณะนี้บ้านพักแม่และเด็กจังหวัดลพบุรีกำลังเดินทางมาเพื่อสอบถามข้อมูลจากเด็ก อย่างไรก็ตามการดำเนินการกับผู้บริหารโรงเรียนที่ถูกกล่าวหานั้นทางผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตสองได้สั่งการให้ไปช่วยราชการเป็นการชั่วคราวที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตสองจังหวัดลพบุรีแล้ว และอยู่ระหว่างการจัดตั้งคณะกรรมการสืบหาข้อเท็จจริงต่อไป อีกประเด็นที่กำลังเป็นกระแสในโลกออนไลน์ของเวียดนามในขณะนี้ โดยเรื่องราวดังกล่าวเกิดขึ้นในงานแต่งงาน ซึ่งจัดที่วิลล่าสุดหรูในเมืองดานัง ภาพการมอบของขวัญแต่งงานจากแม่เจ้าสาวนั้นได้รับความสนใจเป็นพิเศษจากชาวเน็ตเวียดนามเป็นอย่างมาก ในพิธีแต่งงานพิธีกรหญิงได้มีประกาศต่อหน้าทั้งสองครอบครัว โดยสิ่งที่แม่เจ้าสาวมอบให้นั้น มีทั้งบัญชีเงินฝาก เงินสด และอสังหาริมทรัพย์ มูลค่าของสินสอดรวมกว่า สองแสนล้านดอง ประมาณ สองร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท แม่เจ้าสาวยังมีข้อความส่งถึงลูกสาวสุดที่รัก โดยหวังว่าสินสอด สองแสนล้าน จะช่วยให้ชีวิตของลูกสาวมั่นคงในไม่ช้า เธอยังหวังว่าลูกสาวและลูกเขยของเธอจะมีความสุขในชีวิต ขณะที่เจ้าสาวและเจ้าบ่าวจับมือกันรับของขวัญนับแสนล้านจากพ่อแม่ของพวกเขา ภาพงานแต่งงานถูกแชร์ออกไปอย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์ และกลายเป็นที่ฮือฮาอย่างมาก หลายคนอดไม่ได้ที่จะเข้ามาแสดงความชื่นชม อย่างไรก็ตาม สีหน้าของเจ้าบ่าวที่ดูในวันแต่งงาน ก็ยังทำให้เกิดการถกเถียงกันอย่างดุเดือดในหมู่ชาวเน็ต แต่มีความคิดเห็นบางส่วนกล่าวว่า บางทีเจ้าบ่าวอาจเหนื่อยเล็กน้อย เพราะเขากังวลเรื่องงานแต่งงานมากเกินไป ล่าสุด นายเฟือง เจ้าของเวดดิ้งสตูดิโอที่เป็นผู้จัดงานแต่งงานดังกล่าว ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า พิธีดังกล่าวจัดขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ที่ผ่านมา วิลล่าสุดหรูในเมืองดานัง เจ้าสาวและเจ้าบ่าวทั้งคู่รักกันมา เจ็ด ปี ก่อนที่จะแต่งงานกัน ซึ่งในระหว่างพิธีแต่งงาน เจ้าบ่าวยังได้ร้องไห้หนักมาก ด้วยความตื้นตัน อีกหนึ่งเรื่องราวที่กำลังเป็นกระแสไวรัลในโลกออนไลน์ในขณะนี้ แน่นอนว่าหากโรงเรียนได้พาเด็กนักเรียนออกไปทำกิจกรรมด้านนอก ทางโรงเรียนก็อาจจะปล่อยให้นักเรียนแวะซื้อของในร้านสะดวกซื้อที่ปั๊ม ในระหว่างรถเติมน้ำมัน หรือให้เด็กนักเรียนเข้าห้องน้ำ โดยเรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์โดยผู้ใช้งานบัญชี ติ๊กต็อก รายหนึ่ง โดยเป็นคลิปที่คุณครูปล่อยให้นักเรียนแวะซื้อขนมที่เซเว่นในปั๊ม หลังจากที่พานักเรียนออกไปทำกิจกรรมลูกเสือนอกโรงเรียนมาโดยในคลิปคุณครูได้บรรยายเพิ่มเติมว่าเมื่อทั้งอำเภอมีที่เดียว ครูรอได้นะลูก ซึ่งในคลิปจะเห็นได้ว่าเราเด็กนักเรียนที่ไปทำกิจกรรมลูกเสือนอกสถานที่กับทางโรงเรียน ได้แวะเข้ามาจอดซื้อของในเซเว่นพร้อมกันหลายโรงเรียน โดยไม่ได้นัดหมาย จึงทำให้เซเว่นล้นไปด้วยเด็กนักเรียนแน่นๆเลยทีเดียว ภายหลังจากที่คลิปดังกล่าวได้แชร์ออกไปในโลกออนไลน์ มีคนเข้ามารับชมกันอย่างล้นหลาม จนกลายเป็นกระแสไวรัลมียอดผู้เข้าชมมากกว่า ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย ครั้ง ยอดไลค์มากกว่า เก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ครั้ง รวมไปถึงยังมีคนเข้ามาคอมเมนต์ แสดงความคิดเห็นกันอย่างสนุกสนาน บางก็บอกว่า ถ้าเป็นพนักงานเซเว่นคงอยากวิ่งออกมากรี๊ด ตอนเป็นพนักงานโดนมาแล้ว จากใจพนักงานเซเว่น กดดันเดอร์มาเยอะขนาดนี้ เคยเจอเหมือนกันครับ ผมกับพี่อยู่ผลัดดึกกันสองคน รถทัวร์ค่ายลูกเสือมาลงสองคัน ตอนตีห้าครึ่ง แล้วผลัดเช้ายังไม่มา ตอนนั้นจำได้ลมแทบจับ เมื่อรถทัศนศึกษาแปดคัน จอดในปั๊ม พนักงานเซเว่นแทบจะกดสัญญาณเตือนภัย สำหรับใครที่ชอบกินบุฟเฟ่สุกี้ตี๋น้อย ขอท้าให้คุณมาแข่งกับคนทั้งประเทศกับแคมเปญสุดร้อนแรงซูเปอร์แฟนที่จะเปลี่ยนคุณจากนักกินธรรมดาให้กลายเป็นตำนานนักชิมระดับประเทศแค่พิชิต ห้าสิบห้า สาขาทั่วไทยก็ได้รับสิทธิ์อิ่มฟรี หนึ่ง ปีเต็ม งานนี้ไม่ใช่แค่เรื่องกินแต่เป็นการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ที่สายบุฟเฟ่ตัวจริงห้ามพลาดเด็ดขาดมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของปรากฏการณ์ซูเปอร์แฟนไปด้วยกันโดยล่าสุดคุณประกรณ์จอกลอยได้รับตำแหน่งซูเปอร์แฟนคนแรกของประเทศไทยไปแล้วสำหรับแคมเปญซูเปอร์แฟนไม่เพียงสร้างกระแสไวรัลในโลกออนไลน์เท่านั้นแต่อาจจะช่วยผลักดันยอดการขายให้สุกี้ตี๋น้อยพุ่งสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเรียกว่าเป็นการผสมผสานกลยุทธ์ทางการตลาดที่ชาญฉลาดสำหรับผู้ที่สนใจร่วมกิจกรรมเพียงทำขั้นตอนง่ายๆดังนี้ หนึ่ง ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใกล้ๆและสมัครสมาชิก สอง สมัครสมาชิกสุกี้ตี๋น้อยใน ไลน์ สุกี้ตี๋น้อย สาม กดเมนูตามหาซูเปอร์แฟนใน ไลน์ สุกี้ตี๋น้อย สี่ ทานสุกี้ตี๋น้อยครบ ห้าสิบห้า สาขาไม่ซ้ำสาขาพร้อมถ่ายรูปเช็คอินใส่แฮชแท็กกินสุกี้ตี๋น้อยลุ้นกินฟรี หนึ่ง ปีและโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก ของคุณเปิดเป็นสาธารณะ ห้า สแกน คิว อาร์ Code ในใบเสร็จเพื่อสะสมสติกเกอร์ หนึ่ง ใบเสร็จเท่ากับ หนึ่ง สแกน หก เก็บใบเสร็จไว้เพื่อตรวจสอบและยืนยันสิทธิ์หากเป็นผู้ชนะ ทั้งนี้ผู้ที่ร่วมเล่นกิจกรรมตามหาซูเปอร์แฟนเช็คอิน ห้าสิบห้า สาขาจะต้องทำการสมัครสมาชิกสุกี้ตี๋น้อยในไลน์ก่อนเล่นกิจกรรมหรือก่อนเช็คอินครบ ห้าสิบห้า สาขาหากท่านเป็นผู้โชคดี ยี่สิบ ท่านแรกที่ได้รับรางวัลและไม่ได้ทำการสมัครสมาชิกสุกี้ตี๋น้อยหากดำเนินการตรวจสอบพบจะทำการตัดสิทธิ์ในทุกกรณี ด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปผู้คนต่างมีอิสระทางความคิดสามารถตัดสินใจและเลือกทางเดินของตนเองได้หนึ่งในนั้นคือการเลือกคู่ครองการแต่งงานอายุไม่ใช่อุปสรรคสำหรับคู่รักหลายๆคู่เช่นเดียวกับเรื่องราวนี้คู่บ่าวสาวอายุห่างกันถึง หกสิบ ปีและที่สำคัญคือฝ่ายหญิงยังอยู่ในวัยมัธยมต้นเท่านั้นจนกลายเป็นกระแสไวรัลในประเทศอินโดนีเซียโดยชายวัย เจ็ดสิบห้า ปีแต่งกายด้วยชุดแบบชวาและโพสท่าถ่ายรูปข้างเจ้าสาวของเขาซึ่งดูเด็กกว่าเขามากเนื่องจากเธออายุเพียง สิบห้า ปีเท่านั้นโดยการแต่งงานที่ไม่ธรรมดาครั้งนี้ได้ดึงดูดความสนใจจากชาวเน็ตจำนวนมากโดยความคิดเห็นในโลกออนไลน์หลายคนคิดว่าลุงคนนี้กำลังทำผิดกฎหมายและมีหลายคนร้องเรียนให้หน่วยงานต่างๆทำการสอบสวนทันที เนื่องจากกฎหมายของอินโดนีเซียกำหนดให้ผู้หญิงแต่งงานได้ต่อเมื่ออายุ สิบเก้า ปีเท่านั้น อย่างไรก็ดี งานนี้ไม่มีดราม่า เมื่อมีการเผยว่าเจ้าสาววัยละอ่อนคนนี้ได้รับความเห็นชอบยินยอมจากผู้ปกครองและครอบครัวของทั้งสองฝ่าย ทั้งคู่มีความรักให้กันจริง แถมยังเข้าร่วมการพิจารณาคดีในศาลก่อนได้รับไฟเขียวจากทางการ ให้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้ พวกเราเต็มใจให้ทั้งสองคนแต่งงานกัน เพราะพวกเขารักกัน ถึงแม้ว่าหลานของเจ้าบ่าวจะอายุเท่ากับลูกสาวของเราก็เถอะ ผู้ปกครองฝ่ายเจ้าสาวกล่าวสยบกระแสดราม่า ภายหลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์ จนกลายเป็นกระแสไวรัลที่มีผู้รับชมอย่างล้นหลาม บางก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่างๆนานา